สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบารมีสิบ ในรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎก สมุทฐานกกถา ปกิณกกถา ลำดับการปฏิบัติทานบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว อันหนึ่ง พระมหาบุรุษเมื่อให้อมิสทานแก่สัตว์ทั้งหลาย ย่อมให้ทานข้าวด้วยตั้งใจว่า เราพึงยังสมบัติ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณเป็นต้น และสมบัติ คือผลเลิศน่ารื่นรมให้สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายด้วยทานนี้ อันหนึ่ง ให้น้ำ เพื่อระงับความกระหาย คือกามกิเลสของสัตว์ทั้งหลาย ให้ผ้า เพื่อให้ผิวพรรณงาม และเพื่อให้สำเร็จเครื่องประดับ คือหิริโอตัปปะ ให้ยาน เพื่อให้สำเร็จอิทธิวิธี คือการแสดงฤทธิ์ได้ และนิพพานสุข ให้ของหอม เพื่อให้สำเร็จความหอมคือศีล ให้ดอกไม้ และเครื่องลูบไล้ เพื่อให้สำเร็จความงามด้วยพุทธคุณ ให้อาสนะ เพื่อให้สำเร็จอาสนะณโพธิมณฑล ให้ที่นอน เพื่อให้สำเร็จตถาคตไสยา คือนอนแบบพระตถาคต ให้ที่พัก เพื่อให้สำเร็จความเป็นสรณะ ให้ประทีป เพื่อให้ได้ปัญญาจักขุ ให้รูปเป็นทาน เพื่อให้สำเร็จรัศมีออกจากกายวาหนึ่ง ให้เสียงเป็นทาน เพื่อให้สำเร็จเสียงดุจเสียงพรหม ให้รสเป็นทาน เพื่อให้เป็นที่รักของโลกทั้งปวง ให้โผฏฐัพพะเป็นทาน เพื่อความเป็นพุทธสุขุมาร คือความละเอียดอ่อนของพระพุทธเจ้า ให้เภสัชเป็นทาน เพื่อความไม่แก่ไม่ตาย ให้ความเป็นไทยแก่ทาสทั้งหลาย เพื่อปลดเปลื้องความเป็นทาสคือกิเลส ให้ความยินดีในของเล่นที่ไม่มีโทษเป็นทาน เพื่อความยินดีในพระสัทธรรม ให้บุตรเป็นทาน เพื่อนำสัตว์ทั้งหมดออกจากความเป็นบุตรของตนในชาติเป็นอริยะ ให้ภรรยาเป็นทาน เพื่อถึงความเป็นใหญ่แห่งโลกทั้งสิ้น ให้ทอง แก้วมณี แก้วมุกดา แก้วประพาน เป็นต้น เป็นทาน เพื่อความสมบูรณ์ด้วยลักษณะงาม ให้เครื่องประดับนานาชนิดเป็นทาน เพื่อความสมบูรณ์แห่งอนุพยัญชนะ ให้คลังสมบัติเป็นทาน เพื่อบรรลุพระสัทธรรม ให้ราชสมบัติเป็นทาน เพื่อความเป็นพระธรรมราชา ให้สวน สระ ป่า เป็นทาน เพื่อความสมบูรณ์แห่งฌานเป็นต้น ให้เท้าเป็นทานเพื่อก้าวไปสู่รัศมีโพธิมณฑลด้วยเท้ามีรอยจัก ให้มือเป็นทานเพื่อให้มือคือพระสัทธรรมแก่สัตว์ทั้งหลาย เพื่อถอนออกจากโอคะสี่ ให้หูและจมูกเป็นทาน เพื่อได้อินทรีย์มีสัตทินทรีย์เป็นต้น ให้จักษุเป็นทานเพื่อได้สมันตะจักษุ คือจักษุโดยรอบ ให้เนื้อและเลือดเป็นทาน ด้วยหวังว่าจะนำประโยชน์สุขมาให้แก่สรรพสัตว์ตลอดกาลทั้งปวง ในการเห็น การฟัง การระลึกถึง การบำเรอเป็นต้น และกายของเราพึงเป็นกายอันโลกทั้งปวง พึงเข้าไปอาศัย ให้อวัยวะสูงที่สุดเป็นทาน ด้วยหวังว่า เราจะพึงเป็นผู้สูงที่สุดในโลกทั้งปวง อันหนึ่ง มหาบุรุษเมื่อให้อย่างนี้ ไม่ให้เพื่อแสวงหาผิด ไม่ให้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ให้เพราะกลัว เพราะละอาย เพราะเคืองทักขินายบุคคล เมื่อมีของประณีต ไม่ให้ของเศร้าหมอง ไม่ให้ด้วยการยกตน ด้วยการข่มผู้อื่น ด้วยหวังผล ด้วยเกลียดยาจก ด้วยไม่เคารพ ที่แท้ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยมือของตน ให้ตามกาล ทำความเคารพแล้วให้ ให้ด้วยไม่แบ่งออก ให้มีใจยินดีในสามกาล ครั้นให้แล้วก็ไม่เดือดร้อนในภายหลัง ไม่ยกย่องและดูหมิ่นปฏิคาหก เปล่งถ้อยคำน่ารัก รู้คำพูดผู้เข้าไปขอ ให้พร้อมทั้งบริวาร เพราะเมื่อให้ข้าวเป็นทาน ย่อมให้พร้อมด้วยผ้าเป็นต้น ด้วยตั้งใจว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้เป็นบริวารแล้วให้ อันหนึ่ง เมื่อให้ผ้าเป็นทาน ย่อมให้พร้อมกับข้าวเป็นต้น ด้วยตั้งใจว่า เราจะทำผ้านั้นให้เป็นบริวารแล้วให้ แม้ในการให้ยานเป็นต้น ก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน อันหนึ่ง มหาบุรุษเมื่อให้รูปเป็นทาน กระทำแม้อารมณ์นอกนั้นให้เป็นบริวารของรูปนั้นแล้วให้ แม้ในบทที่เหลือก็อย่างนี้ ได้รูปเป็นทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาดอกไม้และผ้าเป็นต้น มีสีเขียวเหลืองแดงและขาวเป็นต้น แล้วนั่งขัดสมาธิ กำหนดรูปคิดว่า เราจะให้รูปเป็นทาน รูปเป็นทานเป็นของเรา ทำพร้อมวัตถุ ยังทานให้ตั้งอยู่ในทักขิไณยบุคคลเช่นนั้น นี้ชื่อว่ารูปเป็นทาน พึงทราบการให้เสียงเป็นทาน ด้วยเสียงกลองเป็นต้น ในการให้เสียงเป็นทานนั้น ไม่สามารถให้เสียงได้ ดุจถอนเหง้าและรากบัว และดุจวางกำดอกบัวเขียวลงบนมือ แต่ทำให้พร้อมกับวัตถุแล้วให้ ชื่อว่าให้เสียงเป็นทาน เพราะฉะนั้น ในการใดทำเอง และใช้ให้ทำเพลงบูชาพระรัตนตรัยด้วยดนตรีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีกลองและตะโพนเป็นต้นด้วยคิดว่าเราจะให้เสียงเป็นทาน ตั้งไว้เองและให้ผู้อื่นตั้งกลองเป็นต้นด้วยตั้งใจว่าเสียงเป็นทานของเรา ให้ยาเสียงมีน้ำมันและน้ำผึ้งเป็นต้นแก่พระธรรมกถึกทั้งหลายประกาศฟังธรรมสวดสรพัญญะ กล่าวธรรมกถา ทำเอง และให้ผู้อื่นทำอุปนิสินนกถาคือกถาผู้เข้าไปนั่งใกล้ และอนุโมทนากถา คือกถาอนุโมทนา ในกาลนั้นชื่อว่าให้เสียงเป็นทาน อันหนึ่ง มหาบุรุษได้วัตถุมีกลิ่นหอมน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีกลิ่นหอมที่รากต้นไม้มีกลิ่นเป็นต้น หรือกลิ่นไรๆที่อบแล้วนั่งขัดสมาธิกำหนดกลิ่นคิดว่า เราจะให้กลิ่นเป็นทานกลิ่นเป็นทานของเราแล้วทำเอง และให้ผู้อื่นทำการบูชาพระพุทธรัตนะเป็นต้น มหาบุรุษบริจาควัตถุมีกลิ่น มีกฤษณาและจันทร์เป็นต้นเพื่อบูชากลิ่นนี้ชื่อว่าให้กลิ่นทาน อันหนึ่ง มหาบุรุษได้วัตถุมีรสน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีรสที่รากเป็นต้น นั่งขัดสมาธิ กำหนดรสคิดว่า เราจะให้รสเป็นทาน รสเป็นทานของเราแล้วให้แก่ทักขิไณยบุคคล หรือสละข้าวเปลือกและโคเป็นต้น มีวัตถุเป็นรสนี้ชื่อว่าให้รสเป็นทาน อันหนึ่ง ให้โผฏฐัพพะเป็นทานพึงทราบด้วยสามารถเตียงและตั่งเป็นต้น และด้วยสามารถเครื่องราช และเครื่องคลุมเป็นต้น มหาบุรุษได้วัตถุเป็นโผฏฐัพพะไม่มีโทษน่ายินดี มีสัมผัสสบาย มีเตียง ตั่ง ฟูก หมอนเป็นต้น หรือมีผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้น นั่งขัดสมาธิกำหนดโผฏฐัพพะคิดว่าเราจะให้โผฏฐัพพะเป็นทาน โผฏฐัพพะเป็นทานของเราแล้ว ให้แก่ทักขิไณยบุคคล ได้วัตถุเป็นโผฏฐัพพะตามที่กล่าวแล้วสละนี้ชื่อว่าให้โผฏฐัพพะเป็นทาน อันหนึ่ง พึงทราบธรรมทานด้วยสามารถแห่งชีวิตดื่มด่ำมีโอชะเพราะประสงค์เอาธรรมารมณ์ จริงอยู่มหาบุรุษได้วัตถุน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีรสโอชาเป็นต้น แล้วนั่งขัดสมาธิคิดว่า เราจะให้ธรรมะเป็นทาน ธรรมะเป็นทานของเราแล้ว ให้ของมีรสอร่อยมีเนยใสเนยข้นเป็นต้นเป็นทาน ให้ปานะแปดอย่าง มีอัมพปานะเป็นต้น มหาบุรุษนั่งขัดสมาธิ คิดว่าจะให้ชีวิตเป็นทาน จึงให้สลากภัต และปักขิกภัตเป็นต้น จัดหาหมอเยียวยาคนเจ็บป่วย ทำลายตาข่าย หรือใส่ดักปลา เปิดกรงนก ให้ปล่อยสัตว์ที่ผูกไว้ด้วยเครื่องผูก ตีกลองเป่าประกาศไม่ให้ฆ่าสัตว์ ทำเอง และให้ผู้อื่นทำกรรมอย่างอื่น และกรรมเห็นปานนี้ เพื่อป้องกันชีวิตสัตว์ทั้งหลาย นี้ชื่อว่าให้ธรรมะเป็นทาน มหาบุรุษน้อมทานสัมปทาตามที่กล่าวแล้วนี้ทั้งหมด เพื่อประโยชน์สุขแก่โลกทั้งสิ้น อันหนึ่ง น้อมทานสัมปทาเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณของตน เพื่อวิมุตติไม่กำเริบ เพื่อฉันทะ วิริยะ สมาธิ ปฏิภาณ ญาณ วิมุตติไม่สิ้นไป พระมหาสัตว์ปฏิบัติทานบารมีนี้ พึงปรากฏอนิจจสัญญาในชีวิต ในโภคะก็เหมือนกัน พึงมนสิการถึงความเป็นสาธารณะอย่างมากแก่สัตว์เหล่านั้น พึงให้ปรากฏมหากรุณาในสัตว์ทั้งหลายเนืองๆ สม่ำเสมอ ถือเอาทรัพย์สินที่ควรถือเอาไปได้ นำสมบัติทั้งหมด และตนออกจากเรือน ดุจออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ ไม่ให้มีอะไรเหลือ ไม่ทำการแบ่งในที่ไหนๆ โดยที่แท้ เป็นผู้ไม่เพ่งเล็งสละหมดเลย นี้เป็นลำดับแห่งการปฏิบัติทานบารมี อันหนึ่ง พึงทราบลำดับแห่งการปฏิบัติศีลบารมีต่อไป มหาบุรุษผู้ประสงค์จะตกแต่งสัตว์ทั้งหลายด้วยเครื่องประดับ คือศีลของพระสัพพัญญู ควรชำระศีลของตนตั้งแต่ต้นก่อน อันหนึ่ง ศีลย่อมบริสุทธิ์โดยอาการสี่อย่าง คือ โดยความบริสุทธิ์แห่งอัธยาศัยหนึ่ง โดยการสมาทานหนึ่ง โดยไม่ก้าวล่วงหนึ่ง และโดยทำให้เป็นปกติเมื่อมีการก้าวล่วงหนึ่ง จริงอยู่ บางคนมีตนเป็นใหญ่ เพราะอัธยาศัยบริสุทธิ์ เกลียดบาป ยังหิริให้ปรากฏในภายใน แล้วมีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี อันหนึ่ง บางคนเมื่อมีการสมาทาน ถือโลกเป็นใหญ่ สะดุ้งต่อบาป ยังโอตตัปปะให้ปรากฏ เป็นผู้มีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี ด้วยประการฉนี้ คนเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่ในศีล เพราะไม่ล่วงแม้ทั้งสองอย่าง ก็แต่ว่าบางคราว เพราะหลงลืมไป ศีลก็จะพึงขาดไปเป็นต้น กระทำศีลที่ขาดไปนั้นให้เป็นปกติโดยเร็ว ด้วยการอยู่กรรมเป็นต้น เพื่อความถึงพร้อมแห่งหิริโอตตัปปะตามที่กล่าวแล้วนั้น ศีลนี้มีสองอย่าง คือ วาริตศีลหนึ่ง จาริตศีลหนึ่ง ในศีลสองอย่างนั้น พึงทราบลำดับการปฏิบัติในวาริตศีลของพระโพธิสัตว์ดังต่อไปนี้ พึงเป็นผู้มีจิตเอ็นดูในสรรพสัตว์ โดยที่แม้ฝันก็ไม่พึงเกิดความอาฆาต ไม่พึงจับต้องของของคนอื่น ดุจงู เพราะยินดีในการช่วยเหลือคนอื่น หากเป็นบรรพชิต เป็นผู้ประพฤติห่างไกลจากอพรหมจรรย์ ปราศจากเมถุนสังโยคเจ็ดอย่าง ไม่ต้องพูดถึงจากการร่วงภรรยาคนอื่นละ อันหนึ่ง หากว่าเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่บรรพชิต แม้จิตลามก ก็มิให้เกิดขึ้นในภรรยาของผู้อื่นทุกเมื่อ เมื่อพูดก็พูดคำพอประมาณ เป็นคำจริง มีประโยชน์ น่ารัก และกล่าวธรรมะตามกาล ไม่โลภ ไม่พยาบาท ไม่เห็นวิปริต ประกอบด้วยกรรมสกตายาน มีศรัทธามั่นคงในการปฏิบัติชอบ มีความรักมั่นคงในที่ทั้งปวง เมื่อมหาบุรุษงดเว้นจากอกุศลกรรมบท อันเป็นทางแห่งอบายสี่ และวัฏทุกข์ และจากอกุศลธรรม แล้วตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท อันเป็นทางแห่งสวรรค์และนิพพาน ความปรารถนาอันเข้าไปประกอบประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลายตามปรารถนา เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยบริสุทธิ์ ย่อมสำเร็จเร็วพลัน บารมีย่อมบริบูรณ์ มหาบุรุษนี้เป็นอย่างนี้ มหาบุรุษย่อมให้อภัยทานแก่สรรพสัตว์ ด้วยไม่ประพฤติเบียดเบียน อย่างเมตตาภาวนาให้สมบูรณ์โดยไม่ยาก ย่อมบรรลุอานิสงส์เมตตาสิบเอ็ดประการ มีอาพาธน้อย ไม่ป่วยเจ็บ มีอายุยืน มีสุขมาก ย่อมถึงลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นโทษได้ อันหนึ่ง เพราะไม่ลักทรัพย์ จึงได้โภคสมบัติอันไม่ทั่วไปด้วยโจรเป็นต้น คนอื่นไม่รังเกียจ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ น่าคบหา มีใจไม่ข้องวิภวสมบัติ ชอบบริจาค และตัดวาสนาอันเป็นโลภะได้ เพราะไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์จึงเป็นผู้ไม่โลเล มีกายใจสงบ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่รังเกียจของสัตว์ทั้งหลาย กิตติศัพท์อันงามของเขาย่อมฟุ้งไป ไม่มีจิตข้องในมาตุคามทั้งหลาย มีอัธยาศัยไม่โลภ มากไปด้วยเนกขัมมะ ย่อมได้ลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นโลภะได้ เพราะไม่พูดเท็จ จึงเป็นประมาณของสัตว์ทั้งหลาย เป็นที่เชื่อถือได้ ไว้ใจได้ มีถ้อยคำควรถือได้ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของทวยเทพ มีปากหอม รักษากายสมาจาร วจีสมาจาร ย่อมได้ลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นกิเลสได้ เพราะไม่พูดส่อเสียด จึงมีกายไม่แตกแยก มีบริวารไม่แตกแยก แม้ด้วยความพยายามของคนอื่น มีเสียงไม่แตกแยกในพระสัทธรรม มีมิตรมั่นคง เป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายโดยส่วนเดียว ดุจสะสมไว้ในระหว่างภพ มากด้วยความไม่เศร้าหมอง เพราะไม่พูดหยาบจึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของสัตว์ทั้งหลาย มีปกติอยู่เป็นสุข พูดเพราะน่ายกย่อง เสียงของเขาประกอบด้วยองค์แปดย่อมเกิดขึ้น เพราะไม่พูดเพ้อเจ้อจึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ น่าเคารพ น่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลาย มีถ้อยคำควรเชื่อถือได้ พูดพอประมาณ มีศักดิ์และอานุภาพมาก ฉลาดในการแก้ปัญหา ด้วยปฏิภาณฉับพลัน สามารถในการแก้ปัญหามากมายของสัตว์ทั้งหลาย หลายภาษาด้วยคำคำเดียวเท่านั้นในพุทธภูมิ เพราะเป็นผู้ไม่โลภ จึงมีลาภที่ต้องการ ได้ความชอบใจในโภคะมากมาย เป็นที่ยอมรับของกษัตริย์มหาศาลเป็นต้น ข้าศึกครอบงำไม่ได้ ไม่ถึงความเป็นผู้มีอินทรีย์พิกลพิการ และเป็นบุคคลหาผู้เปรียบมิได้ เพราะไม่พยาบาท จึงเป็นผู้ดูน่ารัก เป็นที่ยกย่องของสัตว์ทั้งหลาย ให้สัตว์เลื่อมใสโดยไม่ยาก เพราะเป็นผู้พอใจยิ่งในประโยชน์ของผู้อื่น อันหนึ่ง เป็นผู้มีสภาวะไม่เศร้าหมอง อยู่ด้วยเมตตา เป็นผู้มีศักดิ์มีอานุภาพมาก เพราะเป็นผู้ไม่เห็นผิด จึงย่อมได้สหายดี แม้จะถึงตัดศีรษะก็ไม่ทำกรรมชั่ว เป็นผู้ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว เพราะเห็นความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน ศรัทธาของเราเป็นรากตั้งมั่นในพระสัทธรรม เชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคต ไม่ยินดีในลัทธิอื่น ดุจพระยาหงส์ไม่ยินดีในที่มีขยะฉะนั้น เป็นผู้ฉลาดในการกำหนดรู้ลักษณะสามอย่างไร และเป็นผู้ได้อนาวรณญาณในที่สุด ยังไม่บรรลุโพธิญาณเพียงใด จะเป็นผู้เด่นในหมู่สัตว์นั้นๆเพียงนั้น และถึงสมบัติมากมายก่ายกอง พึงยังการนับถืออย่างมากให้เกิดขึ้นว่า ชื่อว่าศีลนี้เป็นที่ตั้งแห่งสรรพสมบัติ เป็นแดนเกิดของพุทธคุณทั้งปวง เป็นเบื้องต้น เป็นจรณะ เป็นหัวหน้า เป็นประมุขของพุทธกาลกธรรมทั้งปวงแล้ว พึงเป็นผู้ไม่ประมาทในการสำรวมกายวาจา ในการฝึกอินทรีย์ ในความบริสุทธิ์ของอาชีวะ และในการบริโภคปัจจัยทั้งหลาย ด้วยกำลังแห่งสติสัมปชัญญะ กำหนดลาภสักการะและความสรรเสริญ ดุจศัตรูต่อหน้าทำเป็นมิตร แล้วให้ศีลสมบูรณ์โดยเคารพ ตามนัยยะดังกล่าวแล้ว นี้เป็นลำดับของการปฏิบัติในวาริตศีล ส่วนการปฏิบัติในจาริตศีลพึงทราบอย่างนี้ พระโพธิสัตว์กระทำอภิวาท ต้อนรับ อัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่กัลยาณมิตร ผู้ดำรงอยู่ในฐานะครูตลอดเวลา อันหนึ่ง ทำการบำรุงกัลยาณมิตรเหล่านั้นตลอดเวลา ทำการช่วยเหลือคนไข้ทั้งหลาย ฟังบทสุภาษิตแล้วทำสาธุการ พรรณนาคุณของผู้มีคุณธรรม อดทนในการทำความเสียหายของคนอื่น ระลึกถึงผู้ทำอุปการะ อนุโมทนาบุญ น้อมบุญของตนเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณ อยู่ในความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายตลอดกาล เมื่อมีโทษ เห็นโดยความเป็นโทษ แล้วแจ้งแก่สหธรรมิกเช่นนั้นตามความเป็นจริง บำเพ็ญสัมมาปฏิบัติให้ยิ่งโดยชอบ อันหนึ่ง เมื่อควรทำสิ่งเป็นประโยชน์อันสมควรของตนแก่สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านถึงความเป็นสหาย อันหนึ่ง เมื่อทุกข์มีความเจ็บป่วยเป็นต้นเกิดขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้จัดการช่วยเหลือตามสมควร เมื่อสัตว์ทั้งหลายตกอยู่ในความเสื่อม มีความเสื่อมจากญาติและสมบัติเป็นต้น ก็ช่วยบรรเทาความเศร้าโศก เป็นผู้ตั้งอยู่ในสภาพที่จะช่วยเหลือ ข่มผู้ที่ควรข่มโดยถูกธรรม เพื่อให้พ้นจากอกุศลแล้วตั้งอยู่ในกุศล ยกย่องผู้ที่ควรยกย่องโดยธรรม กรรมใดที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง กว้างขวางที่สุด มีอานุภาพเป็นอจินไตย อันนำประโยชน์สุขมาให้แก่สัตว์ทั้งหลายโดยส่วนเดียว อันพระมหาโพธิสัตว์แต่ก่อนได้ประพฤติแล้ว โพธิสมภารของพระมหาโพธิสัตว์เหล่านั้น ได้ถึงความแก่กล้า โดยชอบด้วยกรรมใด ฟังกรรมเหล่านั้นและไม่หวาดสะดุ้ง มหาบุรุษแม้เหล่านั้นก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีอัตภาพอบรม เพื่อความบริบูรณ์แห่งการศึกษาตามลำดับ ได้บรรลุถึงบารมีอย่างอุกฤษในโพธิสมภาร เพื่อถึงพร้อมด้วยอานุภาพอันยอดเยี่ยมเช่นนั้น เพราะฉะนั้น แม้เราก็พึงปฏิบัติอย่างนั้นโดยชอบ ในสิกขา มีศีลสิกขาเป็นต้น ไม่สละความเพียร อันมีศรัทธาเป็นปุเรจาริก ด้วยคิดว่า แม้เราก็จะบำเพ็ญสิกขาให้บริบูรณ์ตามลำดับ ด้วยการปฏิบัติ แล้วจะบรรลุตามถึงบทนั้นโดยส่วนเดียว ดังนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทำความบริบูรณ์ในศีลทั้งหลายโดยชอบ อันหนึ่ง มหาบุรุษเป็นผู้ปกปิดความดี เปิดเผยโทษ มักน้อย สันโดษ สงัด ไม่คลุกคลี ทนต่อทุกข์ ไม่หวาดสะดุ้ง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่หวั่นไหว ไม่ปากร้าย ไม่แสหาเรื่อง มีอินทรีย์สงบ ใจสงบ ปราศจากมิจฉาชีพ มีการหลอกลวงเป็นต้น ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภายในโทษแม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบท ปรารภความเพียร มีตนมั่นคง ไม่คำนึงถึงกายและชีวิต ไม่ยอมรับ ละบรรเทาความเพ่งในกายและชีวิต แม้มีประมาณน้อย ไม่ต้องพูดถึงมีประมาณมากละ ละบรรเทาอุปกิเลส มีโกรธและผูกโกรธเป็นต้น อันเป็นเหตุแห่งความเป็นผู้ทุศีลแม้ทั้งปวง เป็นผู้ไม่ยินดีด้วยการบรรลุธรรมวิเศษอันมีประมาณน้อย ไม่ท้อแท้ใจ พยายามเพื่อบรรลุธรรมวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป สมบัติตามที่ได้แล้ว ไม่มีส่วนแห่งความเสื่อมหรือความมั่นคง อันหนึ่ง มหาบุรุษเป็นผู้นำคนตาบอด บอกทางให้ ให้สัญญาด้วยนิ้วมือแก่คนหูหนวก อนุเคราะห์ประโยชน์ คนใบ้ก็เหมือนกัน ให้ตังให้ยานแก่คนพิการหรือนำไป คนไม่มีศรัทธา พยายามให้มีศรัทธา คนเกียจคร้าน พยายามให้เกิดอุตสาหะ คนหลงลืม พยายามให้ได้สติ คนมีใจวุ่นวาย พยายามให้ได้สมาธิ คนมีปัญญาทราม พยายามให้มีปัญญา คนหมกมุ่นในกามฉันทะ พยายามบรรเทากามฉันทะ คนหมกมุ่นในพยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจะ กุกุจจะ และวิจิกิจฉา พยายามให้บรรเทาวิจิกิจฉา คนไม่ปกติ มีกามวิตกเป็นต้น พยายามบรรเทามิจฉาวิตก มีกามวิตกเป็นต้น อาศัยความเป็นผู้รู้คุณที่ทำแล้วแก่สัตว์ผู้เป็นบุพการี จึงพูดขึ้นก่อน พูดน่ารัก สงเคราะห์ นับถือ โดยทำการตอบแทนเช่นเดียวกัน หรือยิ่งกว่า มหาบุรุษย่อมติดตามช่วยเหลือสหายในอันตรายทั้งหลาย มหาบุรุษกำหนดรู้ตนและสภาพปกติของสหายเหล่านั้นเหล่านั้นแล้ว อยู่รวมกับสหายเหมือนที่เคยอยู่ร่วมกันมา อันหนึ่ง ปฏิบัติในสหายเหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมา ด้วยให้พ้นจากอกุศล แล้วให้ตั้งอยู่ในกุศล มิใช่ให้ตั้งอยู่โดยอย่างอื่น เพราะการตามรักษาจิตของผู้อื่นของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อความเจริญอย่างยิ่งเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ควรทะเลาะ ไม่ควรให้ถึงความเป็นผู้เก้อเขิน เพราะอัธยาศัยนั้น ไม่ควรให้เกิดความรังเกียจสัตว์อื่น ควรทักท้วงในฐานะที่ควรข่ม เมื่อเขาอยู่ต่ำกว่า ไม่ควรวางตนในที่สูงกว่า ไม่ควรคบในผู้อื่นจนหมดสิ้นก็หาไม่ได้ ไม่ควรคบมากเกินไป ไม่ควรคบพร่ำเพรื่อ แต่คบสัตว์ที่ควรคบตามสมควรแก่กาลเทศะ ไม่ติเตียนคนที่รัก หรือสรรเสริญคนที่ไม่รักต่อหน้าผู้อื่น ไม่วิสาสะกับคนที่ไม่คุ้นเคย ไม่ปฏิเสธการเชื้อเชิญที่เป็นธรรม ไม่แสดงตัวมากไป ไม่รับของมากเกินไป ย่อมยินดีกับผู้ที่มีศรัทธาด้วยการกล่าวอานิสงส์ของศรัทธา อันหนึ่ง หากว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ถึงกำลังปัญญา แสดงนรกเป็นต้นตามสมควรด้วยกำลังอภิญญา ยังสัตว์ผู้ถึงความประมาทให้สังเวช แล้วยังสัตว์ผู้ที่ไม่มีศรัทธาเป็นต้น ให้ตั้งอยู่ในศรัทธาเป็นต้น ให้อย่างลงในศาสนา ให้เจริญงอกงามในคุณสมบัติ มีทานเป็นต้น สัตว์นี้เป็นผู้ประพฤติตามจารีตของมหาบุรุษ เป็นผู้หลั่งไหลบุญกุศลหาประมาณมิได้ ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พึงทราบด้วยประการฉนี้ อีกอย่างหนึ่ง ท่านตั้งคำถามไว้ว่า ศีลคืออะไร ศีลด้วยอรรถว่าอะไร แล้วกล่าวความพิสดารของศีลไว้ในวิสุทธิมรรคด้วยประการต่างๆ โดยนัยยะมีอาทิว่า ธรรมะมีเจตนาเป็นต้น ของผู้งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น หรือผู้บำเพ็ญวัตรปฏิบัติ ชื่อว่าศีล กถาทั้งหมดนั้นควรนำมากล่าวในที่นี้ ในวิสุทธิมรรคนั้น ศีลกถา มาด้วยอำนาจแห่งสาวกโพธิสัตว์อย่างเดียว ในที่นี้ท่านกล่าวถึงศีลกถา ทำความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย คือกรุณาเป็นส่วนเบื้องต้น ด้วยอำนาจแห่งพระมหาโพธิสัตว์ เพราะเหตุนั้นนี่แหละเป็นความต่างกัน มหาบุรุษไม่น้อมไปเพื่อวิชาสาม อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาสี่ สาวกโพธิญาณ ปัจเจกโพธิญาณ เหมือนศีลนี้ไม่น้อมไปเพื่อพ้นความเศร้าหมองในทุกขติของตน ไม่น้อมไปเพื่อราชสมบัติ เพื่อจักรพรรดิสมบัติ เพื่อเทวสมบัติ เพื่อสักกะสมบัติ เพื่อมารสมบัติ เพื่อพรหมสมบัติ แม้ในสุคติ ที่แท้ พระมหาโพธิสัตว์ย่อมน้อมไปเพื่อให้ถึงศีลาลังการอันยอดเยี่ยมของสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเป็นพระสัพพัญญูชนี้แล